ไอเพชรยนต์สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณลูกค้าทุกคนนะครับมาพบกับเจ้า Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว G คันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับเสนอขายอยู่ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้นะครับใครที่มีรายได้ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปนะครับสามารถออกคนเดียวได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับมาเดี๋ยวผมจะพามาดูรายละเอียดของเจ้าตัวรถคันนี้กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับก็จะได้เป็นกระจังด้านหน้าโครเมียมสามเส้นนะครับมีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับสวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ไฟหน้าคันนี้นะครับได้เป็นไฟหน้า multi-reflector นะครับมี ไฟเลี้ยวนะครับตกแต่งอยู่ด้านในนะครับมีมีไฟ daytime อยู่ด้านบนนะครับถือว่าสวยงามจริงๆนะครับตรงขอบสันเหลี่ยมคมนะครับทุกอย่างอยู่ครบนะครับและมีเป็นลายโครเมียมนะครับคาดยาวมาถึงหลอดไฟกันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของล้อคันนี้เนาะ ล้อคันนี้นะครับได้เป็นล้ออลลอยแท้จากโรงงานนะครับนี่นะครับยางยังล่องลึกๆอยู่เลยนะครับเป็นล้อแม็กขอบสิบหกนะครับสำหรับคันนี้นะ กระจกนะครับปรับพับไฟฟ้านะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับและมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ มือจับนะครับคันนี้ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเขามีตกแต่งโครเมียมนะครับที่ขอบด้านข้างนะครับถือว่าสวยงามมากๆเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของคันนี้กันบ้างนะครับ ในส่วนของด้านหลังคันนี้นะครับไฟท้ายนะครับจะเป็นทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับและมีไฟท้ายนะครับได้เป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับโลโก้ทุกจุดนะครับอยู่ครบหมดนะครับ นี่นะครับคิ้วฝากระโปรงนะครับเป็นโครเมียมยะคาดยาวมาเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับมีไฟทับทิมอยู่ด้วยนะครับอยู่ที่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูช่องเก็บของของคันนี้กันบ้างนะครับ ในส่วนของห้องเก็บของคันนี้นะครับถือว่ากว้างมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถเก๋งคันนี้นะครับ ยางอะไหล่นะครับชุดเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบทุกจุดนะครับรอยซีลแท้จากโรงงานนะครับ ยังอยู่ครบนะครับรอยเม็ดอาร์ตทุกจุดนะครับไม่ได้เสียหายอะไรนะครับถือว่าคันนี้นะครับไม่เคยโดนชนอย่างแน่นอนนะครับเรารับประกันนะครับตัวน็อตนะครับไม่มีขยับนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ถือว่าสวยมากๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับนี่นะครับจุดเม็ดอาร์ตแท้จากโรงงานอยู่ครบนะครับใครที่กำลังหาเจ้า Toyota Altis นะครับผ่อนสบายๆนะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของด้านในคันนี้กันบ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในส่วนของแผงประตูกันก่อนนะครับ แผงประตูคันนี้นะครับได้เป็นสี two-tone นะครับสีดำตัดสีเบจนะครับสวยงามนะครับมีด้ามจับให้นะครับเป็นดีไซน์ของเขานะครับที่ไม่เหมือนใครนะครับตัวเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับเป็นระบบ central lock นะครับคันนี้นะครับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับจะออโต้ฝั่งคนขับนะครับ อ่าในส่วนของด้านในนะครับมาเริ่มกันที่พวงมาลัยก่อนนะครับพวงมาลัยนะครับคันนี้ได้เป็น multifunction นะครับเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับเป็นพวงมาลัยหนังนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของเรือนไมล์ ก็สวยงามนะครับ ดูทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะครับ ก็ได้เป็นสี two-tone เช่นเดียวกันนะครับ สีดำตัดสีเบจนะครับ มีตกแต่งตรงในขอบของวิทยุนะครับว่าเป็นสีน้ำตาลไหมนะครับ เป็นลายเหมือนตารางหมากฮอสหรือลายสกอตนะครับเครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี แท้จากโรงงานนะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะครับ แอร์คันนี้นะครับ เป็นแอร์ manual นะครับ ปรับได้ สี่ ระดับนะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ เจ็ด speed ซี วี ที นะครับสำหรับคันนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของเบาะหนังไอเบาะคันนี้นะครับ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ สวยงามนะครับ ตัวเบาะนะครับ ไม่มีรอยยับนะครับ เดินด้ายด้วยตะเข็บอ่าสีเดียวกับตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารคันนี้กันบ้างนะครับ ในส่วนของห้องผู้โดยสารคันนี้นะครับ ก็ได้เป็นเบาะสีเบจเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเบาะหนังสามแถวนะครับ สามารถนั่งได้สามคนนะครับ ด้านในค่อนข้างกว้างมากๆนะครับ และตัวเบาะก็สภาพบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ ไม่มีรอยยับรอยขาดรอยย่นกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะครับ อ่าในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้นะครับ ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ มีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับถือว่าสะอาดนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ เครื่องยนต์แห้งมากนะครับ แบตเตอรี่นะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่ๆเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะอ่าจุดแต้มสีทุกอย่างอยู่ครบนะครับอ่า ดูนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องแผ่นนะครับ รอยน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับ รถไม่เคยอ่าแล้วก็ตัวแก้มซ้ายแก้มขวานะครับ ตัวน็อตไม่มีขยับเช่นเดียวกันนะครับ ถือว่ารถสมบูรณ์มากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ บอกเลยนะครับ ว่าสวยจริงๆนะครับอ่าเดี๋ยวให้ตากล้องแผ่นดูรอบๆนะครับคันนี้นะครับ อยู่ดีครบทุกจุดนะครับ ฝากระโปรงแท้จากโรงงานนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ อ่า มีสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ อ่าโอเค เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะครับ ย้ำราคาอีกครั้งนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามนะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ หรือจะเข้ามาดูตัวรถเราได้นะครับ ที่สาขาใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ กรุงเทพมีนบุรีนะครับ และสาขาที่สองนะครับ อยู่หน้าปากซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ